สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม และแล้วเนาะก็ได้มุง
ถึงเวลาที่ต้องเก็บของแล้ว
หลังคา นะเป็น
แต่ยังไม่กลับบ้านนะ
อันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันดับต่อไปเนาะก็เมื่อสักครู่ก็ได้ทำการจับระดับนะเพื่อที่จะทำการเทคานอีกที นะฮะ ตอนนี้ก็
อีกค่ะอีกอีกอีกทีนะเทหลายครั้งแล้วบอก
เออ เอออ่ะ เฮ้ยข่อยก็ว่าบ่ถือครับพี่น้องเนาะเออจังซี่แหละครับ เอฟ ซี นะ
เก็บตอนนี้เราเก็บนั่งร้านแล้ว
อืมเก็บนั่งร้านเนาะ
ใช่
อันนี้ได้แต่
นะ อันนี้เอาไว้ก่อน เอาเออเอาไว้ก่อน
คุณ เก็บอันอันครับ
เออ เพราะว่ามันจะได้ขึ้นไปเอ่อยิงน็อตอีกอยู่ ตรงนี้มันเป็นน็อตยาวเกินเนาะ เดี๋ยวน็อตน็อตสั้นมา
ตกเด้อระวังน้องตกเด้อนั่นเด้อ
อ่า นี่ โอ้กัปตันน้ำซิ่ง สุดยอดเลย
เกลี่ย
ตรงนี้นะฮะกัปตันน้ำซิ่งเป็นคนเกลี่ยเนาะตั้งแต่เช้านะ
เกลี่ยร่องคานก่อนครับ
เอฟ ซี
ใช่
สุดยอดจริงๆนะครับ
ครับผม
อันนี้เหมือนจอบจะหักแล้วนะต้องเชื่อมไหม
เออเชื่อมดิเอาเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเชื่อม
เชื่อมก่อนเลย
เนี่ยมันหักแล้วเนี่ยใคร
นะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ไม่รู้ทำ
อ่ะเดี๋ยวผมจะไปวัดวัดระดับเนาะ นะครับว่าจะเอาจะเอาคานสูงขนาดไหนนะครับ
กัปตันเหรอทำ
โอ้ไม่ได้ขี้ดิน
โกโกวา โกโกวาเขาแรงเยอะ
นะไม่ใช่ว่า ทำยังไงไม่เชื่อแม่มันทะลุ
คุณต้อง เอาสูงไหม
เล็กมันบางเพิ่มได้อยู่
อันนี้คือวัดระดับทำอะไรตรงนี้นะ
เอาคานดิ คาน
คาน อันนี้เด็กคิดที่ยังนะ
ขีดระดับคือเขาจะเอาระดับสูงกว่าไหนขั้นเอาสูงกว่านี้กับพี่
ระดับ อืม
อ่าคานอ่ะเมื่อจะเอาต่ำบ่
เป็นหยังคือ
คานคานแล้วก็ไม่ได้คานฝังได้คานยกสูงเนี่ย แล้วก็จับระดับมันซ้ำกันเบิดเลยก็น้ำหมดแล้ว
เป็นหยังคานกับพื้นคือบ่เอาซ้ำกันไปโลด
เออกับข้างกับพื้นที่ที่พร้อมกันได้
เอออันนั้นละ
บัดที่นี่ถ้าหมูเจ้าเฮ็ดอันพื้นยกระดับน่ะจะเอาดินแจใสมาใส่
อืม
คิดให้รอบคอบ นะคะ
ก็ยกขึ้นมาไม่เยอะประมาณนี้
เออเดี๋ยวเว้าได้ว่าอยากเฮ็ดฮอดสามขั้นบันไดนะมันบ่มีดินใส่นะ
โมเมนต์ว่าพี่ แต่ว่าหอย
ว่าง่ายเราเอ่อให้มันให้มันสูงขึ้นจากนี้เนี่ยประมาณสักนิดนึงเท่านี้
อืม อืมพอพอเขี่ยดินใส่เนาะ
อืมใช่
เพื่อปูนน้ำเนาะ
แล้วปูนเผื่อปูนด้วยพอดีเลย
ปูนลงก็เต็มเต็มพอดี
ว่าง่ายหนึ่งหนึ่งขั้นบันได ใช่ไหม
มันจะเอาจะเอาหกสิบนะ ผู้อื่นจะแทงหกสิบลงซ้ำกัน
อืม
หกสิบวันนี้เขาก็ขุด
หนึ่งขั้นบันได
นี่หกสิบเส้นนี่ อันนี้คือหลังคาน
อืม
อ่า มันตามผล
เออมันตามโพด
เอาห้าสิบก็ได้พี่อันนี้คือหลังคาน
เออ
หลังคานเอ่อ
เท่านี้พอวะเท่านี้พอดี
พื้นพร้อมนี่นี่
เออพื้นพร้อม
ระดับพื้นนี่นี่
ใช่ ถ้าเกิดเราทำต่ำขนาดนั้นน่ะบัดยามฝนตกน้ำไหลเข้าเงื่อนเด้อ
ระดับพื้นนี่นี่
อืม
แล้วก็
อีที่นี้ก็ได้เคลียร์เขา
ประมาณนั้นแหละเฮา
เบื้องหน้า
น้ำมันบ่เข้าดอกเพิ่นก็สิแกวดออกทางข้างตัว
มันก็จะลงสองข้างนั่นน่ะนะ
อืม
น้ำมันต้องไหลไปพุ้นมันก็ลงทางพุ้นนี่เคมันสาดเข้ามา
นี่ระดับพื้นนี่
อืม
พื้นชั้นหนึ่งบอก
ต่ำช่างพง
ตามเนาะ
ต่ำเกิน
สี่สิบก็ได้พี่พื้นระดับพื้นเออพอดีสี่สิบ
สี่สิบได้อยู่
เออ
เออเท่านั้นแหละ
แต่ว่าค่าเท่าน่ะ ค่าเท่าน่ะ เออสี่ห้าสิบนี่
ตาจะบังกล้อง
ใช่ไหม คานห้าสิบ หลังคานห้าสิบน่ะ เออเพราะว่าคานเราจะฝังอยู่แล้ว ตอนนี้เราเราเทพื้นขึ้นมาสิบเซนเนาะ สิบเซนมันก็เหลือสี่สิบนี่อันนี้คือพื้น
ใช่พื้นที่เราจะเทหน้าเดียวกันเลย
อ่า
จำเลยเนาะ
คานมันอยู่ด้านล่าง
ใช่
เข้าใจไหม
ใช่
อืม
อืมแสดงว่า
ไหนไหนไหนหัวอันอันพื้นเราอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นี่ลองลองเอาขึ้นมาดู
นี่พื้นนี่สี่สิบนี่พื้น
ประมาณนั้นเออตอนนั้นแหละ
เออเพราะว่าคานน่ะเราจะเอาฝังดิน
อืมให้
ห้าสิบนี่ห้าสิบนี่
ให้คานมันลอยขึ้นมาเท่ากับพื้นอ่ะ
อันนี้คือหลังคาน เราจะได้ขุดลงไปประมาณสิบเซน
อืม
เข้าใจไหม
อืม
อันนี้คือหลังคานเราเจาะเลยนี่
อืม
ขุดก่อนขุดลงไปก่อนแล้วก็เจาะ นี่คือคือหลังคานนะ ยังไม่เข้าใจ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว แต่ว่า ตรงนู้นก็ต้องถมที่สูง ถมที่สูงลง
จริงเราตากดิน
เราเอาดินเอาอะไรตรงนี้แหละ
ตากดินใส่
อันนี้มันสิบเซน เราจะฝังลงไปดินนี่
อืม
สิบเซน
อืม
เอาเนี่ยมาขุด
จะ
ขุดไปพี่ได้
ก็ที่
เออ ปึ๊บนี่ออกสมมติอันนี้คาน
พื้น
ห้าสิบนั่นนี่เขาต้องเราต้องมันได้ห้าสิบ
แต่นี้เนี่ย
สมมติเราเทพื้นปุ๊บนี่ให้มันเหลือนี่อันนี้คือพื้น หลังพื้นนี่
อืม
คานมันจะอยู่อยู่ด้านล่าง เข้าใจ
เอ๊ะ
นี่แหละเอาไว้ประมาณนี้
อืม
ขุดประมาณนี้เลยนี่
จำบอกเก๊ก
ไม่ไม่ต่ำนะ
เป็นได้ที่ดินเซอร์แต่
อืม
สี่สิบนี่
มันว่าได้ก็ที่ดิน
พี่ได้พื้นนะ
อืม
เข้าไปว่า
พื้น ถ้าเอาสามสิบมันมันสูงเกินพี่ มันจะไม่มี มันจะไม่มีอ่ะดินใส่ เนาะ
ไปไปให้เขาไปให้เขา
สี่สิบพอดี เนี่ยน้ำไม่เข้าหรอกสี่สิบพี่เนาะ
เอาน้อง
ใช่ไหมทุกคนว่าไง
อืม เพราะนั้นแหละมันเผื่อมันไม่มีดินใส่
ใช่
นี่แหละดินก็ขุดอยู่นี่แหละนี่
นี่แหละ เกลี่ยไปเกลี่ยมาก็พอดี
สามสิบห้ามันสูงไหม ได้ไหม
ทีนี้เราก็
สามสิบห้าก็ได้เนาะ
ตีแบบเอาไว้ พอตีแบบเอาไว้ทุกอย่างเอาไว้ให้พ่อเป็นรดน้ำสักวันหนึ่งสองวัน
ใช่
ให้คนรดน้ำรอ
เวลามันแน่น เพราะว่าด้านนู้นมันไม่แน่น
ระหว่างนี้ก็อันนี้ก็ได้ ให้คนดินมันยุบยุบก่อนก็ได้ ตอกตอกดินสักวันหนึ่งสองวัน
ให้แกหาดินใส่ก่อน ทยอยหาดินใส่ดิน
นี่ไงดินแถวๆนี้แหละขุดๆเอาปรับให้มันเสมอกัน
เหมือนรอบๆนี้ก็ขุดจากข้างนอกเข้ามาให้มันอยู่ในตัวบ้าน ว่าข้างนอกข้างล่างก็เป็นอีกระดับหนึ่ง
เราก็
เวลาน้ำไหลเนี่ยมันไหลไปข้างๆแบบนี้นะ
เราเอาสามสิบห้าก็ได้หน่อยหน่อยเนาะนี่
สามสิบห้าก็ได้ครับผม
ถ้ามีดินนะ
ใช่ดินข้างๆนี่แหละให้แกขุดเข้ามา
เออ
เข้ามาในตัวบ้าน
เอา
ตรงนู้น
สามสิบห้านั่นละ
ไอ อีกระดับหนึ่งเป็นระดับล่างไป
มาก็ได้ ขุดขุดดินเกลี่ยดินเข้ามาเอา แล้วก็รดน้ำสักวันหนึ่งแล้วก็รดน้ำเสร็จแล้วจะเอาอะไรมาทุบเด้อทุบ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 
มันยังเลยไม่ได้ป่ะ
เอา ค้อนค้อนไม้ก็ได้
คานความ
หินก้อนไม้ทุบทุบทุบ
ประมาณนี้นะไม่ได้ขุดหลายดอก
รดน้ำ
ไม่ได้ขุดหลาย
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ตีแบบอ้อมไว้ก่อน